เคยสงสัยไหม ว่าทำไมบางคนทำงานแทบตาย แต่เงินก็ยังไม่พอใช้ ทั้งที่รายได้เพิ่มขึ้นทุกปี ตำแหน่งก็ดีขึ้น แต่สุดท้ายบัญชีก็ยังว่างเปล่าเหมือนเดิม หรือบางทีอาจจะเหลือน้อยกว่าเดิมด้วยซ้ำวันนี้เรามาคุยกันตรงๆครับ ไม่ใช่เรื่องสูตรรวยเร็ว ไม่ใช่เทคนิคเก็บเงินสิบข้อ แต่คือเรื่องความเข้าใจว่าทำไมเราถึงไม่รวยขึ้น ทั้งที่เราหาเงินได้มากกว่าเดิม ในช่วงแรกของชีวิตทำงาน เราอาจเริ่มจากเงินเดือนหลักหมื่น ตอนนั้นทุกบาทมีความหมาย เรารู้สึกดี แค่ได้มีเงินพอจ่ายค่าข้าว ค่าห้อง ค่าเดินทาง แต่พอเวลาผ่านไปรายได้เรามากขึ้น เงินเดือนมากขึ้น โบนัสมากขึ้น เรากลับรู้สึกว่าทำไมมันก็ยังไม่พอ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อในชีวิตเราเอง
ลองคิดดูสิครับ ตอนเรายังได้เงินน้อย กาแฟแก้วละ ห้าสิบ เราคิดตั้งนานกว่าจะซื้อ แต่พอได้เงินเดือนมากขึ้น เราซื้อกาแฟร้อยกว่าบาททุกวันโดยไม่คิดอะไรเลย ไม่ใช่เพราะเราสบายขึ้น แต่เพราะเราชินกับการใช้จ่ายให้สมฐานะ ซึ่งจริงๆ แล้ว มันคือการใช้ให้หมดตามรายได้ เรามีรถก็อยากได้รถที่ดีกว่า เรามีโทรศัพท์ก็อยากได้รุ่นใหม่กว่า เรามีคอนโด ก็อยากได้บ้านหลังใหญ่กว่า จนสุดท้ายสิ่งที่เรามีไม่เคยเพียงพอเลย สิ่งนี้มีชื่อเรียกครับ มันคือ lifestyle inflation หรือเมื่อรายได้โตแต่รายจ่ายโตตาม นี่คือกับดักที่เงียบที่สุด แต่มันกินชีวิตเราช้าๆ เราทำงานหนักขึ้นเพื่อให้ได้รายได้มากขึ้น แล้วก็ใช้รายได้นั้น เพื่อซื้อของที่เราคิดว่าทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่สุดท้ายเรากลับรู้สึกเหนื่อยกว่าเดิม เพราะเราต้องทำงานหนักเพื่อรักษาสิ่งที่เราซื้อไว้ ตอนที่ สาม รู้จักตัวเลขของตัวเอง ลองหยุดแล้วถามตัวเองดูครับ ของที่เราซื้อมาทั้งหมด มันให้ความสุขหรือให้สถานะ เราอยากได้ของนั้นจริง ๆ หรือแค่กลัวดูแย่กว่าใคร สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การไม่มีเงิน แต่คือการใช้เงินเพื่อไล่ตามความรู้สึกของคนอื่น เงินที่เหลือน้อยลงทุกเดือน บางทีมันไม่ใช่เพราะเราขาดวินัย แต่มันเพราะเรายังไม่รู้ว่าเงินเราหายไปตรงไหน เรารู้ว่าได้เงินเท่าไหร่ แต่เราไม่เคยรู้ว่าใช้ไปเท่าไหร่ เราแค่รู้อย่างคร่าวๆว่าก็ใช้จ่ายตามปกติ แต่พอรวมๆกัน ค่าอาหาร ค่ากาแฟ ค่า Delivery ค่าเสื้อผ้า ค่าเดินทาง มันกลายเป็นตัวเลขที่ใหญ่กว่าที่เราคิดเสมอ สิ่งที่ต่างระหว่างคนที่มีเงินเหลือกับคนที่ไม่มี ไม่ใช่ว่าใครเก่งกว่าหรือขยันกว่า แต่คือ ใครรู้จักตัวเลขของตัวเองดีกว่า เพราะตัวเลขไม่โกหก มันบอกเราหมดเลยว่าชีวิตเราใช้ไปกับอะไร ตอนที่ สี่ เข้าใจเงินเข้ากับอิสรภาพที่แท้จริง ถ้าอยากเริ่มเปลี่ยนเริ่มจากสิ่งง่ายๆก่อนครับ แค่บันทึกรายรับรายจ่ายจริงๆ สักเดือนเดียว ไม่ต้องใช้แอปหรู ไม่ต้องทำตารางซับซ้อน แค่จดในโทรศัพท์ ว่าเราใช้เงินกับอะไรบ้าง เพียงเท่านี้คุณจะเริ่มเห็นแล้วว่า เงินคุณไหลออกตรงไหน และคุณจะเริ่มเข้าใจทันทีว่าทำไมมันถึงไม่เหลือ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือ ความหมายของคำว่ารวย หลายคนเข้าใจผิดว่ารวยคือมีเงินเยอะ แต่จริงๆ แล้ว รวยคือมีอิสระที่จะเลือก คุณจะมีเงินเดือนแสน แต่ไม่มีเวลาไม่มีสุขภาพ ไม่มีความสุขเลยก็ได้ หรือคุณจะมีรายได้ปานกลาง แต่มีอิสระมีความสงบใจ และมีเวลาให้คนที่คุณรัก เงินไม่ใช่ศัตรูของเรา แต่วิธีคิดเกี่ยวกับเงินอาจเป็นได้ ความมั่งคั่งไม่ได้เริ่มจากรายได้ แต่มันเริ่มจากการรู้จักพอและการวางแผน หาเงินได้เก่งแล้ว เก็บเงินได้ฉลาดแล้ว แต่เข้าใจเงินนั่นแหละ คืออิสรภาพที่แท้จริงครับ